สวัสดีครับท่านผู้ชม การโจมตีทางอากาศด้วยระเบิดแบบ จี บี ยู ห้าสิบเจ็ด Bunker Buster ต่อฐานทัพลับนิวเคลียร์ใต้ดินฟอร์โด หก ลูก ที่นาตาน แปด ลูก และด้วยขีปนาวุธครูซมิสไซล์โทมาฮอค ยี่สิบสี่ ลูก ที่อิสฟาฮาน ซึ่งมีการประเมินความเสียหายจากสหรัฐอเมริกาออกมาแล้วครับว่า มันถูกทำลายทั้งหมด ส่วนอิหร่านบอกครับว่ามันเสียหายเพียงเล็กน้อย ซึ่งแอดมินก็เห็นด้วยครับว่าอิหร่านคงย้ายทรัพย์สินในโรงงานนิวเคลียร์ทั้งสามโรงออกไปแล้วเรียบร้อยครับ ตามที่มีรายงานเป็นภาพถ่ายผ่านดาวเทียม เมื่อวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ มิถุนายน ที่แสดงให้เห็นรถบรรทุกจำนวนมากกำลังขนย้ายทรัพย์สินออกจากอุโมงค์รูดังกล่าว จริงอยู่ครับว่าการถล่มฐานลับใต้ดินทั้งสามอาจจะไม่สามารถทำลายทรัพย์สินภายในได้ แต่จากปฏิบัติการดังกล่าวแสดงให้รัสเซียและจีนเห็นครับว่าสหรัฐอเมริกามีเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ที่สามารถเข้าไปทิ้งระเบิดหนักในดินแดนอิหร่านที่เต็มไปด้วยสถานีเรดาร์และระบบป้องกันทางอากาศได้จริง แถมเครื่องบินแบบ บี ทู ยังบินมาจากแผ่นดินแม่สหรัฐอเมริกาอีกต่างหาก ไม่จำเป็นครับต้องใช้เครื่องบินดังกล่าวไปจอดใกล้กับพื้นที่ของศัตรูก็ได้ อีกทั้งปฏิบัติการยังเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเพียงข้ามคืนอีกด้วย การย้ายทรัพย์สินออกจากโรงงานนิวเคลียร์ทั้งสามแห่งจากการตามประกบด้วยการลาดตระเวนด้วยดาวเทียมหน่วยข่าวกรองมอสซาดและเครื่องบินลาดตระเวนทางอากาศ แอดมินเชื่อครับว่าสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลทราบตำแหน่งที่ตั้งของเครื่องหมุนเหวี่ยงตลอดจนยูเรเนียมที่อิสราเอลระบุครับว่าตอนนี้อิหร่านเสริมสมรรถนะยูเรเนียมให้มีความบริสุทธิ์เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ สี่ร้อย กิโลกรัม ซึ่งตามนิยามของ ไอ เอ อี เอ ยูเรเนียมบริสุทธิ์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนตั้งแต่ สี่สิบสอง กิโลกรัมขึ้นไปนั้น ถือว่ามากอย่างมีนัยสำคัญ และถือเป็นปริมาณวัสดุนิวเคลียร์ที่มากเพียงพอ จนไม่อาจตัดความเป็นไปได้ในการนำไปผลิตอาวุธนิวเคลียร์ ซึ่งการถล่มโรงงานนิวเคลียร์ใต้ดินทั้งสามแห่ง ที่ไม่มีเครื่องหมุนเหวี่ยงและยูเรเนียมดังกล่าว สหรัฐอเมริกาคงจะต้องการให้การโจมตีไม่ก่อให้เกิดการฟุ้งกระจายของกัมมันตภาพรังสีหลุดลอดออกมา เป็นอันตรายต่อชาวอิหร่านและประเทศรอบข้าง ตามคำกล่าวของซาอุดิอาระเบียที่ออกมาแถลงการกล่าวแล้วครับว่าไม่มีการรั่วไหลของกัมมันตภาพรังสีจากการโจมตีดังกล่าวของสหรัฐอเมริกา ซึ่งหากสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลต้องการกำจัดยูเรเนียมดังกล่าว พร้อมเครื่องเหวี่ยงเสริมสมรรถนะ ตอนนี้แหละครับ ถือเป็นโอกาสที่ดีของทั้งสอง เนื่องจากทรัพย์สินดังกล่าวนั้นครับ ได้เผยตัวออกมาจากที่ซ่อนแล้ว เพียงแต่ทั้งสองกำลังปรึกษากันอยู่ครับว่าจะกำจัดทรัพย์สินดังกล่าวอย่างไร ซึ่งทรัมป์ก็ออกมาพูดก่อนการโจมตีครั้งเขย่าโลกนี้ว่า สิ่งสุดท้ายที่คุณต้องการเห็นคือการปฏิบัติการทางทหารภาคพื้นดิน แต่ฉันยังไม่ได้ตัดสินใจและจะไม่เห็นมัน ซึ่งคำพูดดังกล่าว แอดมินก็เชื่ออีกครั้งครับว่า นั้นเป็นคำพูดหลอกหลอกของทรัมป์เนื่องจากหากต้องการกำจัดยูเรเนียมดังกล่าว โดยไม่ให้เกิดกัมมันตภาพรังสีฟุ้งกระจาย มีทางเดียวครับ คือการส่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษลงไปชิงมา ซึ่ง ก่อนหน้านี้แอดมินได้เคยพูดถึงหน่วยปฏิบัติการพิเศษของสหรัฐอเมริกา เช่น หน่วยเดลต้าฟอร์ส ซีลทีมซิก และอื่นๆ ว่าสหรัฐอเมริกาเคยซักซ้อมการชิงพลูโตเนียมมาแล้ว โดยในปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกา ได้กำหนดให้หน่วยบัญชาการปฏิบัติการพิเศษ หรือ ยู เอส Special Operation Command ตัวย่อ โซคอม ของสหรัฐอเมริกา เป็นหน่วยงานหลักในการปฏิบัติภารกิจต่อต้านอาวุธทำลายล้างสูง หรือ Counter Weapon of Mass Destruction ตัวย่อ ซี ดับเบิลยู เอ็ม ดี ปฏิบัติการภายใต้คำสั่งของหน่วยบัญชาการยุทธศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา หรือ ยู เอส Strategic Command ตัวย่อ STRATCOM ซึ่งหลายทศวรรษก่อนหน้านั้น หน่วยปฏิบัติการพิเศษของสหรัฐอเมริกาหลายหน่วย โดยเฉพาะหน่วยปฏิบัติการพิเศษ การพิเศษร่วมหรือ เจ เอส โอ ซี ซึ่งเป็นความลับ ได้รับการฝึกซ้อม ฝึกอบรมให้พวกเขามีบทบาทใหม่ในการรับมือกับอาวุธนิวเคลียร์ที่หลุดมาจากเป้าหมาย หรือเหตุการณ์ฉุกเฉินทางนิวเคลียร์อื่นๆ ซึ่งสาเหตุหลักมาจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียต โดยส่งผลให้อาวุธนิวเคลียร์และวัสดุอื่นๆ กระจายอยู่ในประเทศที่เพิ่งได้รับเอกราชดังกล่าวจำนวนหนึ่ง ปัจจุบันกองทัพสหรัฐอเมริกายังมีหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ไม่ใช่หน่วยปฏิบัติการพิเศษที่สามารถเรียกใช้งานเพื่อสนับสนุนภารกิจดังกล่าวได้ โดยเรียกทีมดังกล่าวว่าหน่วย Nuclear Disablement Team วัน ตัวย่อ เอ็น ดี ที ซึ่งก็เคยมีการฝึกซ้อมโดยทีมกรีนเบเรต์ จากหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ ห้า ของกองทัพบกเมื่อสองปีที่แล้ว ที่โรงงานนิวเคลียร์ร้างเบลลิฟอนต์ในรัฐอลาบามา ซึ่งหน่วย เอ็น ดี ที ถือเป็นตัวอย่างที่ดีของหน่วยปฏิบัติการพิเศษของสหรัฐอเมริกาที่สามารถเรียกใช้เพื่อสนับสนุนภารกิจหยุดยั้งต่อต้านอาวุธทำลายล้างสูง หรือ ซี ดับเบิลยู เอ็ม ดี นอกจากนี้หน่วยดังกล่าวยังสามารถเรียกใช้หน่วยเดลต้าฟอร์สและซีลทีมซิกมาเสริม ตลอดจนประสานงานกับหน่วยคอมมานโดของอิสราเอลร่วมได้อีกด้วย ซึ่งในกรณีที่มีเครื่องหมุนเหวี่ยงจำนวนมาก และยูเรเนียมถึง สี่ร้อย กิโลกรัม แอดมินคาดว่าปฏิบัติการน่าจะเป็นการเข้าไปยึดพื้นที่ดังกล่าว ที่อิหร่านได้ระบุครับว่า ได้เก็บทรัพย์สินดังกล่าวเอาไว้แล้ว โดยนายอาลี ชัมคานี ที่ปรึกษาผู้นำสูงสุดของอิหร่านกล่าวว่า แม้ว่าโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านจะถูกทำลายจากการโจมตีเมื่อไม่นานนี้ อิหร่านก็ยังคงรักษาวัสดุเสริมสมรรถนะ ความสามารถทางวิทยาศาสตร์ และเจตจำนงทางการเมืองที่จะดำเนินโครงการต่อไป นายชัมคานีกล่าวในแถลงข่าวฉุกเฉินในกรุงเตหะรานว่า แม้สหรัฐอเมริกาและอิสราเอลจะโจมตีโรงงานในฟอร์โด นาตาน และอิสฟาฮาน เมื่อคืนของวันอาทิตย์ แต่อิหร่านก็จะไม่สูญเสียทรัพยากรสำคัญ เขากล่าวว่า เกมยังไม่จบ และความยืดหยุ่นของอิหร่านจะทำให้สามารถพัฒนาขีดความสามารถด้านนิวเคลียร์ได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งอย่างไรก็ตามในท้ายที่สุด หากต้องการให้โครงการพัฒนานิวเคลียร์ในอิหร่าน มุ่งไปยังการผลิตพลังงานเพื่อสันติจริงๆ และขีปนาวุธที่มีในอิหร่าน จะไม่เป็นภัยต่ออิสราเอลและประเทศอื่นในอาหรับ อิหร่านต้องเปลี่ยนการปกครอง โดยไม่ใช่เครือข่ายการปกครองในปัจจุบัน ซึ่งมีชาวอิหร่านจำนวนมากครับ ต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครอง โดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาในวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน เวลา ศูนย์นาฬิกาสิบนาทีตามเวลายุโรปตะวันออก ได้โพสต์ข้อความบนโซเชียลมีเดียครับว่า เขาอนุญาตให้มีการเปลี่ยนแปลงอำนาจในอิหร่านได้ โดยเลี่ยงการใช้คำว่าการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองโดยตรง ซึ่งถือเป็นคำที่ไม่ถูกต้องทางการเมือง โดยทรัมป์เขียนว่า หากระบอบการปกครองอิหร่านในปัจจุบันไม่สามารถทำให้อิหร่านยิ่งใหญ่ขึ้นได้อีกครั้ง แล้วทำไมเราถึงไม่พิจารณาทางเลือกอื่นล่ะ เขาเขียนโดยแย้มถึงการเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นในเตหะราน แถลงการดังกล่าวเกิดขึ้นท่ามกลางการวิพากษ์วิจารณ์จากรัสเซีย จีน และสหประชาชาติที่ประณามการกระทำของสหรัฐอเมริกา แต่เขาเหล่านั้นจะทำอะไรได้ครับ ในขณะที่อิหร่านตอบโต้อิสราเอลแบบกระปิดกระปอย แทนที่จะตอบโต้แบบเต็มกำลังให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ แถมตอนนี้อิหร่านก็ยังไม่โจมตีฐานทัพสหรัฐอเมริกาในซาอุดิอาระเบียและที่ไหนๆเช่นกันครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ